สวัสดีครับ วันนี้มาทำบุญตักบาตรตั้งแต่เช้าเลยนะฮะวันนี้ตื่นเช้ามาก6 โมงเช้าทุกคน มาทำบุญที่ร้านคุณแตงโมเซเวอร์สาขา3
พัดคนมัน
คนเยอะมากเลยอะ
คนไทยครับใส่บาตร
แต่ที่เดี๋ยวพาไปดีกว่า
แต่ก็ขอการถวายพระป่านะครับในวันนี้นะครับรวมถึงนะครับพระสงฆ์ก็
พี่อุ้ยก็มา
อนุโมทนาให้พรนะครับเป็นเสร็จพิธีครับที่ก็เป็นลำดับพิธีการนะครับ ในการทำบุญในภาคเช้านี้นะครับ
พ่อคนเยอะไหม
เริ่มตั้งแต่การทำบุญตักบาตร
คนมาใส่
อลังการงานสร้างมาก
นะครับการ รับฟังการเจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็ร่วมกันถวายพระทหารเช้า
เช้านี้ตื่นมาก
แล้วก็ร่วมกันถวายพระป่าสามัคคี
ยังไงคะวันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาร่วมงาน
เช้านี้ตื่นแห้งสดใสแห้งปั๊ด
นะครับ ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับโดยตลอดนะครับ
ยิ่งใหญ่ไปเห็นตรงนี้เตะ
เอากับบารมีเนาะขันบ่มีบารมีกับอะไรเด้อค่ะ
โอเมฉันว่าจะเนี่ยหลานจะเนี่ยพอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บปั๊ด งานประจำปีมาจังหวัดบริสุทธิ์ดอกพี่ไง
ครับหลายคนหลายท่านนะครับ
เบื่อบางมากวันนี้
ซึ่งคงได้ฟัง
พ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
จาก
มาตาบ้านเนี่ยนอนหลับ
YouTube นะครับที่
นอนตะเบ้นนี่ตั้งใจมาอย่างดีพี่น้องเปล่านอนตะเบ้นตื่น
พระเดชคุณหลวงพ่ออินทวาสันติโตท่านได้กล่าวไว้เป็นประจำนะครับว่า
ป่ะใส่บาตรกัน
เจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับมีความสำคัญอย่างไร
มาคนหลายแห่งพี่น้อง เรียวเรียววันนี้
นะครับแต่ก็ขออนุญาตให้นำมาเรียนเพิ่มเติมนะครับ
เรียวๆเช้านี้
ในช่วงของการนะครับว่า
วันนี้เป็นวันที่ตื่นเช้าที่สุด
พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น
ตื่นเช้าอีหลีพี่น้อง ตื่น6 โมงเช้า
ภูริทัตโตนั้น
FC
เป็นการรวบรวมปฏิปทาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนับตั้งแต่หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่นนะครับและก็ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
เดี๋ยวแล้วยังไง เห็นอย่างแซ่บเนาะ
อย่างเช่นหลวงปู่ชาติอนา
ของอันนี้ของใส่
เก่า
โต
บาตร
อันนี้ของใส่
ท่านวัด
มัน
บาตร
ของเซบาทนะครับ
รังสี หลวงปู่เว้นนะครับ
ของจังหันในวันนี้
ของจังหันในวันนี้
หลวงปู่ขาวอนาริโยหลวงปู่ชอบสารธรรมโม
มีอะไรบ้าง
นะครับหลวงปู่ขาวอ
นมเปรี้ยวแซนด์ว
นมเปรี้ยว
ิ
นาริโย
แซนด์วิช
เอา
ต่างๆ
นะครับ
ใช่ต่าง
หลวงปู่จามหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนลักษณะอย่างนี้นะครับ
มาถ่ายรูปเซตนี้เร็วๆแม่เซตดาวมา พี่นัทบิ๊กมาเถอะ
ประมาณเกือบ
สวัสดี
มาเข้ามา
20 รูปนะครับที่ได้รวบรวมปฏิปทามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับ เอากล้องไปเลยเข้าไทย
ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานเยาวชนของเรานะครับในลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้กล่าวไว้นะครับว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นสมบัติของประเทศ
เตรียมเอง
เอาของพี่ได้บ่
ชาติเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับไม่ได้
เอากล้องพี่เดี่ยวพ่อ
พี่มินไปเอาขนมออกมาให้ใส่บาตรไหมขนมอยู่หลังร้านอีกนะ
เป็นสมบัติของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับแม้ว่าหลวงพ่อจะเป็นผู้นำในการก่อสร้างก็ตามนะครับเราก็ถือว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมแม้เราจะถวายร่วมทำบุญเพียง1 บาท 2 บาทก็ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตให้เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้ร่วมกันวันนี้เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น
เชียวแบบเนี้ยเฮียพี่น้องเบ้อ
นะครับที่ได้ร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าเป็นการสืบสาน
มีใครบ้างพี่อุ้ย
พี่ต้องพอแล้วเอาให้เพื่อนใส่
พระพุทธศาสนาให้มีความเจริญมั่นคงสืบไปนะครับ ครับเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นบุญของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อร่วมสร้าง พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันที่ 6 ตุลาคม 2567 นะครับก็เป็นบุญของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่นำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านรองพันเทพสาโกศลนะครับ ได้พระภาวนาวชิราภรณ์
ขอโบกมือหน่อยครับ
นะครับด็อกเตอร์นะครับหรือหลวงพ่ออินทวายสันติสุโขนะครับ ที่มีความเมตตาพระรัตนตรัยนะครับ
พนมมือครับพนมมือสามสอง
พระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวชิราภรณ์หรือหลวงพ่ออินทวายสันติสุโขนะครับ พระเดชคุณหลวงพ่อได้มีเมตตาต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ได้โดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ
พอรองเท้าบิ๊ก
พระเดชคุณหลวงพ่อเป็นประธานอุปถัมภ์มูลนิธิหออภิบาลสงฆ์นะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ
นี่แฟนคลับนะคะหนึ่งสอง
ครับนอกจากนั้นนะครับพระเดชคุณหลวงพ่อนะ
หนึ่งสองสาม
ใน
ขอบคุณมากครับ
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับพระเดชคุณหลวงพ่อได้เมตตาต่อ
อันนี้หลวงพ่อได้หมด
แอนไปดีแล้ว
ขออนุโมทนาบุญนะครับข้อมูลจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับนางภารุดี
อันนี้เดี๋ยวก่อนส่งให้ ได้นี่เดี๋ยวก่อนส่งให้ อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสอง
ภูสุสิริวัฒนะนะครับได้ร่วมทำบุญผ้าป่านะครับในครั้งนี้ 10,000 บาทครับสาธุครับ
พยาบาลพยาบาลหันหน้ามองหน้าแม่นะ ไปทางนี้
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เออ
ก็วันนี้เราได้ประกาศไปในช่วงแรกนะครับว่าท่านใด
ว่าเอาจอยเอาจอย โอเคหนึ่งสอง
นะครับมีความประสงค์จะร่วมบริจาคทองคำนะครับร่วมสร้างยอดฉัตรทองคำ
เอาจอยเลื่อนมาหน่อยนึงเอาจอยเลื่อนโทษนะคะ โทษ
เจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ
นะคะเดี๋ยว ยังไม่เสร็จ หนึ่งสองหนึ่งสองสองโอเค
ทางก็สามารถ ประกาศได้นะครับในช่วงหลังจากหลวงพ่อฉันพระทหารแล้วเสร็จนะครับจะเชิญเตรียมเข้าถวายพระบาทพระคุณนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้ที่แจ้งความจำนง
โอ้ยพี่น้องสอน FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ก็ถวายทองคำกับหลวงพ่อนะครับคุณป้าตาลำดวนงามพรมนะครับคุณป้าพรม
รุ่นแบบน่ารักแฮงพี่น้องเอ้ย
ครับตอนนี้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะลงพักพักผ่อนแล้วนะครับ
ต่อแถวถ่าใส่บาตรครับรอใส่บาตร
เรียนเชิญ พี่น้องผู้บริทุกท่านนะครับได้ไปตั้งแถวนะครับเตรียมใส่บาตรเลยนะครับ
แบบ FC รุ่นนี้แบบ เยอะมาก ตั้งกระทายกันเองโอ้ย
อยู่ในกรอบป่ะแม่
ใช่
ประธานสงฆ์ที่นำพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาตในวันนี้นะครับ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระราชภาวนาวชิราภรณ์ หรือหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันติสโก ครับ ก็ขออนุญาตได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่เตรียมใส่บาตรในขณะนี้นะครับ ขอความกรุณาได้ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์นะครับ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเวลาออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับ ถ้าเราถอดรองเท้าหรือยืนบนรองเท้าเนี่ยก็แปลว่าเราหยิ่งสูงต่อท่านนะครับ เป็นการไม่แสดงความเคารพนะครับต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียวนะครับ ในวันหนึ่งนะครับ ก็ในระหว่างที่ท่านฉันภัตตาหารนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ญาติโยมก็จะร่วมกันนะครับในการรับประทานอาหารนะครับ ที่เตรียมออกช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งก็เป็นการรบกวนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวมันเหลือพี่น้องก็เลยแบบ
ก็เลยยัง
ก็เลยชิม
ก็เลยแอบ
หิวแล้วบ่
เพราะว่าอัน
ก็จะได้อยู่ดีมีแฮงไง
อยู่ดีมีแฮงของมงคล
เขาไม่หิว
คนปาก